พี่ต้นรถเป้าหมายออกไปคันแรกเลย เดี๋ยวคว้างเลยเดี๋ยวคว้างเลย เดี๋ยวคว้างเลยเดี๋ยวคว้างเลย
2 เมตร 2 เมตร 2 เมตร
คว้างเลย คว้างล้นล้น ใจเย็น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  ใจเย็น
เรามาขายเหรอ ลูกเขามาส่งอยู่ไหนของอยู่ไหน
หยิบเลย
ของอยู่ไหน
หยิบ ตัวอยู่
ฮะ
ตัว
เอาล้วงมาช้าๆเอาล้วงช้าๆเอาล้วงมา
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
ช้าๆเลยเอาหมดมาดู
ค่อยๆหยิบ
ล้วงไป
แบมือแบมือแบมือเลยแบมือเลย แบเลย แบ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดแบไว้
เกี่ยวไม่ต้องไป
แบไว้แบมือไว้แบมือเฉยๆ
ในมืออะไร
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นยา
อ๋อ
อย่างนี้เลยนะ
เป็นอะไรนี่
แกะหมดเลยแกะหมด
เลยแกะหมดเลย
น่ะ
ใส่ความมือด้วย
เป็นอะไรอ่ะน้องเป็นอะไร
มันเป็นอะไรครับเนี่ย
มันอะไรอะยาไออะไร
ยาไอเหรอนี่บัตรเราใช่ไหมนี่ โอเคเท่าไหร่นี่
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้น้ำหนัก
ไม่รู้น้ำหนักใช่ไหมนี่ลูกเหรอ ลูกอ่ะลูกเราไหมนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกเราลูกอ่ะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่ลูกเราแล้วลูกใคร
ลูกเขา
ลูกคนขับแล้วเราเป็นอะไรกับคนที่ขับมา
จ้างเขามา
ฮะ
จ้างเขามา
จ้างไอ้เขาขับรถมา คนนู้นรู้ไหมว่าเรามาทำอะไร
ค่ะค่ะ
ไม่รู้เหรอ
ส่วนมัน
เด็กเดียวให้คนให้โผมันไอ้นี่ นึกว่าผมอยู่ในรถปุ๊บ เอาผู้หญิงลงมาจากรถนั่นก็เดี๋ยวไปคนรถพี่ก่อน
เอาเด็กเลย
เด็ก